เอาละครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง MaX TNP ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำคลิป MINECRAFT-BEDWAR กันเยี่ยม ซึ่งรอบนี้ผมจะเล่นแบบไม่ตัดต่อนะ เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวผมไม่มีคลิปลงผมจะรีบทำคลิปโอเคนะครับ ผมจะได้มีคลิปลงไวๆโอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Bedwar กันนะครับ รอบนี้ผมก็จะเล่นแบบฉบับ ไม่ตัดต่อนั่นเอง โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมก็จะรอเก็บทองให้ครบ 12 ก้อนนะครับ ไอตาที่แล้วผมก็อัดไปแล้วแต่คุณผู้ชมคือไอตาที่แล้วอ่ะคือผมเล่นใช่ไหม แล้วคือผมเกือบชนะแล้วคุณผู้ชมคือตอนนั้นผมเก็บ2แล้วเหลือคนเดียว คุณผู้ชมรู้ไหมทำไมผมตาย ผมเดินตกเองอ่ะ แบบ เป็นเหมือนไอคลิปเก่าอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม ผมโคตรเสียดายตาที่แล้วเลย โอ้โห ถ้าจบผมก็เอาคลิป ผมก็อัดคลิปนี่แหละ ให้ใครอยากดูคลิปนั้นก็บอกได้นะ ผมยังไม่ได้ลบคลิปนั้น โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค มา มันไปกลางเลย เฮ้ย ไอเหลืองแป๊บนึงผมไปเอาเหลืองก่อน ซึ่งตอนนี้ผมฝึก butterfly click อยู่นะครับคุณผู้ชม ผมก็จะคลิกรัวหน่อย แต่ผมอาจจะรัวไม่มาก เพราะผมเป็นผู้เล่นใหม่นะ เอาไงอ่ะ นั่นแหละกลับไปดีแล้ว ผมไม่อยากหาเรื่อง ผมเล่นแบบ safe โอเค เดี๋ยวผมจะรีบไปกลางแล้วกัน โอ้ รู้สึกน่าจะมีทีมดีอยู่นะรอบนี้ ทีมที่แล้วก็ <laughs> กากแต่เกมพลิกเฉย เรียบร้อยครับ สีเหลืองได้เดสมอลเล่ไปแล้ว1คน เอ้ย1สี หุย1ทีมนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผมไปเก็บ emerald ก่อน ลงไปดื้อๆเลยแล้วกัน โอเค ถ้าผมเล่นกากอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมเป็นคนเล่นโคตรกาก ผมคลิกไม่ค่อยรัว ผมคลิกแค่ประมาณ 9 CPS 10 CPS เอง อันนั้นเมื่อก่อนนะ สูงสุดที่ผมทำได้ก็ 12 ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมคลิกรัวแค่ไหน เดี๋ยวผมค่อยกลับไป test อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้ emerald มา2ก้อน เยี่ยม ไปเลย โอเค เดี๋ยวผมต่อมาทางกลับก่อน เดี๋ยวผมไม่มีทางกลับปะโถมนั่นแหละเพื่อน ไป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  ตอนนี้ผมก็ได้ emerald 2ก้อนแหละ ตอนนี้ผมก็ ผมว่าผมเอาไปซื้อ obsidian ดีกว่า คลิปที่แล้วผมว่าผมไปเพราะผมเพิ่งตื่นแน่เลยทำให้คลิปแบบออกมาไม่ค่อยดี มาทำไม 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 ไม่ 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 โอ้ยตีรัวจังไว้คนนี้ โอเค อย่างน้อยให้มันก็ตาย โอเค เดี๋ยวผมไปเอาเอ็มพุ้ย ไปเอาเพชรก่อน เพชร ตอนเพชรก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในทีมมาก สีเหลืองได้เดสมอลเล่เป็นที่เรียบร้อย ผมคลิกรัวก่อน ฝึกลอง ผมขอลองก่อน โอเค ได้3ก้อนแล้วกลับก่อนดีกว่า เท่าที่จำได้ผมจำได้นะว่าในกล่องมีเพชรอยู่ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีกี่ก้อน ใช่ โอเค 4ก้อนก็ช่วยไม่ได้ก็อัพได้แค่ตีไว อัพตีไวเลยแล้วกัน โอเคไป เดี๋ยวผมต่อไปสีฟ้าเลยแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่ต่อไปดิผมจะไปเก็บ emerald เมื่อกี้ผมเห็นสีฟ้าแล้วพูดถึงสีฟ้าเลย โอเค มาถึงแล้วจ้าข้างบนนั่นสีอะไรนะ สีแดง เฮ้ยตัวนี้มี emerald ตัวนี้มี emerald เฮ้ยตัวนี้มันที่มันบุกบ้านด้วยปะโอ้โหทิ้ง emerald เลยเหรอเสียดายมาก โอ้โห คุณผู้ชมผมว่าผมเจอคนคลิกโคตรรัวแล้วแหละ โหคนนั้นคลิกรัวมากอ่ะผมก็รัวแล้วนะนั่นรัวกว่า ผมต้องการให้ทีมผมไปช่วยอ่ะแต่ทีมผม ไม่มีใครไปกลาง ทำให้ผมต้องไปลุยเดี่ยวตรงกลาง ลำบากมากเลยเคเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วผมไปตามเพื่อนดีกว่า เอาละสีฟ้ากำลังจะโดนสีแดงถล่มนะครับดูตรงนู้น ตรงนู้นจะเอ้ยโอ้สวยเพื่อน โอเคเพื่อนได้มารอดแล้วเหรอ ขอไว้ขึ้นไปเช็คอีกทีหนึ่ง นั่นไงเพื่อนยังไม่ได้เก็บข้างบนจริงด้วย เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมว่า เฮ้ยผมคิดอะไรออกแล้วซ่อน emerald ก่อนดีกว่า ทิ้งไว้ให้เพื่อนกัน สีแดงมันบุกสีฟ้าสองคนเท่ากับว่ามันจะไม่มีคนอยู่บ้านสองคนใช่ไหมโอเคงั้นผมจะไปถล่มสีแดง โอ้อยู่คนเดียวเหรอคุณผู้ชมคิดว่าผมสู้ได้ไหมผมเชื่อว่าผมสู้ได้ สวย ดีนะมันเดินตกเองมันจะผลักตกมันจะผลักผมให้ตกแต่มันผลักผมไม่สำเร็จ เพราะผมพูดไม่ทันแน่เลยลาก่อน เฮ้ยทันเฉย ตัวนี้โหดตัวนี้โหดโอเคผมฆ่าตัวโหดได้เยี่ยม โอ้ โอ้ ในที่สุดผมก็มีประโยชน์ต่อทีมสักทีโอ้ my god โอ้ผมฆ่าตัวโหดสีแดงได้แล้วเยี่ยม ครับ ขุดเตียงเสร็จปุ๊บโดนกระทืบเลยเมื่อกี้แบบโอ้โหมันมาเป็นกองทัพเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอมานี่มานี่มานี่โอ้โห สีฟ้าก็มีคนโหด โอ้สีฟ้าก็มีคนโหดอ่ะคุณผู้ชม ดูดิมันผลักผมตกอีกแล้ว <coughs> ผมเสียใจมากเลย คลิปนี้น่าจะยาวนิดนึงมั้ง ประมาณ9นาทีแล้วก็10นาทีคลิปที่ผมอัดเสร็จส่วนใหญ่ก็10นาทีนะ ส่วนใหญ่แพ้ <laughs> แทบไม่ชนะเลยถ้าชนะผมก็ลงคลิปไปแล้ว คลิปนี้อาจจะชนะถ้าผมลงหรือไม่ก็อาจจะไม่ชนะก็ได้ ผมไม่สปอย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะชนะไหมแต่ตอนลงคลิปผมก็รู้แล้วแหละว่าชนะหรือแพ้โอเค โอ้สีแดงสีแดงตอนนี้มันก็ไม่มีเตียงแล้วเพราะฉะนั้นก็ความอันตรายก็น้อยลง ผมว่าสีฟ้าก็เป็นสีหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหาจังหวะไปกระทืบสีฟ้าด้วย เตียงมันน่าขุดมากเลยอะครับคุณผู้ชมดูเตียงสีฟ้าดิกันแค่ชั้นเดียวสองชั้นเอง เฮ้ย เฮ้ยสีแดง สวยเพื่อน อีกตัวนึง อ๋อดีนะผมคลิกรัวผมฝึกคลิกรัวมาแล้ว แต่พอโอ้โหเกือบตก เป็นแบบนี้ตลอดโอ้โหโอ้ โอ้ขอขุดเตียงได้ไหมเพื่อนเพื่อนขอขุดเตียงนะเพื่อน เฮ้ยตอบบอกไม่ทัน <laughs> ลืมคลิกขวา เอ้าตีไม่โดนอ้าวไอ้นั่นตก อ้าว ผมเป็นอะไรกับหลุมเนี่ยคือผมชอบเดินตกเองตลอดเลย Oh my god คือแบบเดินดีๆผมก็ตกแบบฮะ ผมผิดอะไร เดินดีๆไม่เป็นเดินตกอีกแล้วเรา โอเคผมพร้อมขุดเตียงมันแล้วเอาแค่นี้พอเชื่อผม สีฟ้าอ้าวสีฟ้าเตียงแตกแล้วนี่ว่ะผมไม่รู้ โอ้ถ้าผมรู้นานกว่านี้ผมก็เดินไปกระทืบมันแล้วเฮ้ยคุณผู้ชมผมว่าคลิปนี้น่าจะชนะได้แหละเยี่ยมก็จะมีคลิปชนะปะโถ แล้วครับคุณผู้ชมสีฟ้าอยู่ทางนั้นมันกำลังเดินไปไหนเจ้าจะเดินไปไหนน่ะ มาให้ข้ากระทืบซะโดยดี โอเคเรียบร้อย อย่างไรก็สู้คนหนึ่งได้เอ้ยมีตัวสีฟ้าอยู่ข้างบนครับทุกคน เราต้องไปกระทืบมัน ด้วยดาบหินโง่ของผมอ้อตัวนี้นี่หว่า โอ้ยผมสู้ไม่ได้ไม่จะไปไหน เธอจะไปไหนน่ะมานี่นะเอาโอ้ยมันเล่นวนโอ้โอ้ ผมหันเมาส์ไม่ทันเลย มานี่นะ เจ้าจะไปไหนหยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ เฮ้คุณผู้หญิงต่อไปทางนั้นระวังตกนะ กะแล้วว่าตก ตามนั้นแหละครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบแล้วโอ้โหโคตรไว เป็นคลิปที่เล่นแบบไวมาก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ต้อง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับใครอยาก donate ผมก็สามารถ donate ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปนะครับ bye ใครอยาก donate ผมก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม ช่วยกัน donate ด้วยนะผมจะได้มีเมาส์ดีๆเล่น Minecraft อี